ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ยังไงสิเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น บอกมือสั่นไปลบไลฟ์ยันไม่บล็อกใคร เมื่อคืนวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงทุกประเด็นดราม่าหลังจากที่เก้า เกริกพล นักร้องหนุ่มร้องเพลงดัง อย่างเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ออกมาแชร์ผ่านไลฟ์สดว่าไม่เคยได้รับเงินค่าตัว และไม่ได้รับส่วนแบ่งผลประโยชน์ 70-30 ตามที่ตกลงกันไว้ ไปออกรายการก็ได้เพียงแค่ 500 บาท โดยทางด้านเจนนี่ได้เผยว่าเรื่องเงิน 70-30 เป็นข้อตกลง หากไม่อยู่ในค่ายจะให้ตามนี้ แต่น้องไม่ได้มาอยู่ในค่าย สัญญาใจไม่เป็นความจริง ส่วนเรื่องค่าตัว 500 บาท คือถ้ารายการไหนให้ 10,000 เป็นไปไม่ได้ที่น้องจะได้แค่ 500 แต่ถ้า 500 บาทมีจริง มีจริงเพราะรายการนั้นได้น้อยจริงๆ ล่าสุดทางด้านเจนนี่ก็ได้ออกมาแชร์ไลฟ์สดตัวเองอีกครั้ง พร้อมทั้งระบุข้อความว่า เมื่อกี้หนูมือสั่นคงกดไปโดนปุ่มลบนะคะ เลยขออนุญาตแชร์เรื่องแถลงทั้งหมดที่เพิ่งไลฟ์ไปนะคะ งานนี้ก็ทำให้เกิดดราม่าขึ้นอีกครั้ง พร้อมทั้งจับผิดว่าก่อนจะมีการลบนั้น มันต้องมีขั้นตอนถามยืนยันว่าแน่ใจหรือไม่ที่จะลบทำให้หลายคนมองว่าเป็นไปไม่ได้ที่มือจะสั่นไปโดนจริงๆ ทางนี้เจ้าตัวได้ยืนยันว่าไม่ได้บล็อกใครจริงๆ ในส่วนของการเข้ามาคอมเมนต์ทั้งให้กำลังใจและตำหนิ ดังนั้นในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นไม่ได้ ตนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร